สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากเอ่อเป็นประสบการณ์ตรงจากผู้ฟังทางบ้าน ชื่อคุณผัดนะครับ
สวัสดีค่ะ น่าสนใจยังไงคะ เรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
เป็นเรื่องที่เกิดในหอพักเก่าๆแห่งหนึ่งครับ แถวชานเมืองเมื่อประมาณเอ่อสัก หก ปีก่อนได้
หอพักเก่าๆ นี่มักจะมีเรื่องเล่าแปลกๆ นะคะ
ใช่ครับ คือแหล่งข้อมูลเราก็มาจากบันทึกที่คุณผัดเขียนเล่ามาเลย เราจะมาลองเจาะลึกกันดูว่าอะไรทำให้เรื่องนี้มันเอ่อน่ากลัวแล้วก็ติดอยู่ในใจคนฟังได้
ค่ะ มาลองดูกัน
เริ่มจากลักษณะหอพักก่อนนะครับ เป็นตึก สี่ ชั้น ดูเก่าๆหน่อย บรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบ
อือหือ
แต่มีห้องหนึ่งครับ อยู่ชั้น สาม ที่บอกว่าอยู่ตรงสุดทางเดินเลย ห้องนี้ปิดตายตลอดเวลา
สุดทางเดิน ปิดตาย ไม่มีป้ายชื่อหน้าห้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ไม่มีป้ายชื่อ ดูเหมือนไม่มีใครอยู่เลย คำถามคือทำไมห้องนั้นถึงปิดตาย แล้วมันมีอะไรอยู่ข้างในกันแน่
จุดนี้น่าสนใจนะคะ คือตำแหน่งสุดทางเดินเนี่ย ในทางจิตวิทยาพื้นที่มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นจุดอับ หรือจุดที่ถูกลืมไปได้เหมือนกัน
ครับ และพอห้องมันปิดตายไม่มีคนอยู่เนี่ย มันยิ่งเสริมความรู้สึกลึกลับเข้าไปใหญ่
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นพื้นที่ต้องห้าม หรือมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่
ทีนี้มาถึงเหตุการณ์สำคัญครับ คืนหนึ่งคุณพัฒากลับจากอ่านหนังสือดึกหน่อย ปรากฏว่าเจอประตูห้องปิดตายห้องนั้นนะครับ มันแง้มอยู่
อ้าว ปกติปิดตลอดแล้วคืนนั้นแง้มเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วที่น่ากลัวคือ เขาบอกว่าข้างในมันมืดสนิทเลยนะ แต่มันมีเสียง เสียงผู้หญิงพึมพำเบาๆ คล้ายๆ เสียงสวดอะครับ
เสียงพึมพำไม่ใช่เสียงกรี๊ดหรือเสียงร้องไห้แต่เป็นเสียงคล้ายสวดมนต์
ครับผม ทำไมดีเทลตรงเสียงพึมพำนี่มันถึงเอ่อดูน่ากลัวเป็นพิเศษอะครับ
คือเสียงลักษณะเนี้ยนะคะ มันสร้างความรู้สึกที่ซับซ้อนกว่าเสียงน่ากลัวแบบตรงไปตรงมา เสียงสวดเนี่ยมันอาจจะตีความได้หลายแบบมากๆเลย อาจจะเป็นการขอพร การสำนึกผิด หรือ
หรือเป็นพิธีกรรมอะไรบางอย่าง
การกระทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหลังประตูนั้น มากกว่าแค่การมีอยู่เฉยๆ
แล้วความรู้สึกที่คุณพัตรานเล่าว่า สัมผัสได้ว่ามีบางอย่าง ยืนอยู่หลังประตูล่ะครับ อันนี้มันเชื่อมโยงกับเสียง หรือว่าสภาพแวดล้อมยังไงบ้าง
อ๋อ อันนี้เป็นการทำงานร่วมกันของประสาทสัมผัส กับการตีความของสมองเลยค่ะ คือพอตาเรามองไม่เห็นชัดเจนในความมืด แล้วหูก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ที่ไม่แน่ใจ สมองเราก็จะพยายามหาคำอธิบาย
ครับ
แล้วพอเราอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกไม่ปลอดภัย หรือเริ่มกลัวเนี่ย สัญชาตญาณมันจะไวขึ้น ความรู้สึกว่ามีบางอย่างอยู่ตรงนั้นนะคะ มันก็เลยเกิดขึ้นมาจากการประมวลผลข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์พวกนั้น บวกกับความกลัวที่มีอยู่แล้ว
เข้าใจเลยครับ และพอวันรุ่งขึ้นคุณพัทระก็ไปถามป้าแม่บ้าน
อ่า ได้ข้อมูลเพิ่ม
ใช่ครับ ป้าแม่บ้านก็เล่าให้ฟังว่า ห้องนั้นเคยมีนักศึกษาหญิงอยู่ แล้วก็เอ่อฆ่าตัวตายไปเมื่อหลายปีก่อน หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าอยู่ห้องนั้นอีกเลย
เป็นข้อมูลที่ทำให้เรื่องราวชัดเจนขึ้น แต่ก็น่าขนลุกขึ้นด้วย
<laughs> ที่เด็ดกว่านั้นคือป้าแม่บ้านยืนยันว่าห้องน่ะล็อกอยู่นะ แต่มีประโยคหนึ่งที่คุณพัทระเน้นมาเลย ป้าบอกว่า ล็อกค่ะ แต่บางคืนมันก็เปิดเอง
โอ้โห ประโยคนี้ล่ะค่ะ คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
เปลี่ยนยังไงครับ
มันเปลี่ยนจากเรื่องเศร้าในอดีต ให้กลายเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติที่ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ ค่ะ คือมันไม่ได้จบไปแล้วไงคะ การที่ประตูซึ่งควรจะล็อกได้อะมันกลับเปิดออกเองได้เนี่ย มันทำลายความรู้สึกปลอดภัยพื้นฐานเลย
เหมือนมีพลังงานบางอย่างที่ยังอยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ มันบ่งบอกว่าอาจจะมีเจตจำนง หรือพลังงานอะไรบางอย่างที่มันแรงพอจะส่งผลกระทบต่อโลกทางกายภาพได้เลย เช่นทำให้ประตูเปิดเอง
ซึ่งผลลัพธ์สุดท้ายก็คือคุณพัทระตัดสินใจย้ายออกในเดือนถัดมาเลย ไม่กลับไปอีก
ก็เป็นการตัดสินใจที่เข้าใจได้มากๆเลยนะคะ เจอแบบนั้นเข้าไป มันกระทบจิตใจรุนแรง ไม่ใช่แค่กลัว แต่รู้สึกว่าพื้นที่นั้นมันไม่ปลอดภัยจริง
ครับ แล้วประโยคที่คุณพัทราเขียนทิ้งท้ายไว้ ก็น่าสนใจนะ ห้องปิดตาย ไม่ได้เงียบเพราะไม่มีใครอยู่ แต่อาจเพราะสิ่งที่อยู่ในนั้น เงียบเกินกว่าจะเป็นคน
ๆ อือฮึเป็นการสรุปที่ทิ้งปมไว้ให้คิดต่อได้ดีมากเลยค่ะ
มันทิ้งความรู้สึกแปลกๆไว้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มันทำให้เรากลับมาคิดถึงเรื่องความเงียบในสถานที่แบบนั้น ความเงียบที่ว่าเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความว่างเปล่าก็ได้ แต่อาจจะเป็นความเงียบที่เอ่อที่กดทับหรือเต็มไปด้วยการมีอยู่ของบางสิ่งที่มองไม่เห็น
ครับ
คำถามที่น่าสนใจสำหรับทุกคนก็คือไอ้ความรู้สึกที่เรามีต่อบรรยากาศของสถานที่ต่างๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ เป็นแค่จิตวิทยา หรือมันมีอะไรมากกว่านั้นที่เรายังไม่เข้าใจ เกี่ยวกับพื้นที่ ความทรงจำหรือว่าพลังงานตกค้างพวกนี้